ยามค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกเบาๆ นนท์นั่งอยู่เคียงข้างแม่แวว แม่แววเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและเป็นห่วง
นนท์ลูกจะไม่กลับไปเยี่ยมพ่อเขาบ้างเหรอ พ่อเขาป่วยหนักนะลูก
ป่วย ป่วยแล้วยังไงอะแม่ เขาเคยสนใจใครที่ไหน ผมยังจำได้ เขาเอาเงินไปซื้อเหล้าทุกวัน จนเราไม่มีเงินจะกินข้าว
แม่แววสบตาลูก น้ำเสียงเจือความเจ็บ
แม่รู้แม่ก็เจ็บ พ่อเขาก็พยายามเปลี่ยนนะลูก ตั้งแต่วันนั้นที่เขาหยุดดื่ม
หยุดเหรอ เพราะอะไรล่ะแม่ เพราะไม่มีแรงเดินหรือเพราะไม่มีเงินซื้อ
พูดจบเขาก็ลุกขึ้นเดินหนี ในห้องพักผู้ป่วยของโรงพยาบาลประจำตำบล พ่อชัย ชายชราที่ป่วยหนัก แม่แววนั่งอยู่ข้างเตียง คอยจับมือเขาไว้แน่นไม่ห่าง เสียงพ่อชัยเบาและแผ่วเหมือนคนหมดแรง
แววนนท์มันยังไม่ยกโทษให้ฉันใช่มั้ย แค่แค่ได้ยินเสียงมันเรียกฉันว่า พ่อ ฉันก็ตายตาหลับแล้ว
แม่แววพูดให้กำลังใจ
ฉันจะลองคุยกับลูกดูอีกคุณอย่าเพิ่งหมดหวังนะ
ในค่ำคืนเดียวกันนั้น นนท์นั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ เขาหยิบกล่องไม้ใบเก่าออกมาแล้วหยิบรูปถ่ายใบหนึ่งขึ้นมาดู มันเป็นรูปที่พ่อกำลังอุ้มเขาตอนที่ยังเด็ก ใบหน้าในภาพนั้นดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักที่เขาไม่เคยจำได้ในตอนโต หยดน้ำตาค่อยๆ ไหลลงบนแก้มของเขา รุ่งเช้านนท์ยืนอยู่หน้าห้องไอซียู คุณหมอเดินเข้ามาแจ้งข่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
อาการของพ่อคุณทรุดลงมาก เขาอยู่ได้ไม่นานแล้ว แต่เขายังรอคุณอยู่ข้างในนะ
ภายในห้องไอซียู นนท์นั่งอยู่ข้างเตียงพ่อ เขาจับมือที่เย็นเฉียบของพ่อไว้แน่น น้ำตาค่อยๆ ไหลออกมา เสียงของพ่อเบาแทบไม่ได้ยิน
นนท์ ลูกมาแล้ว
นนท์ตอบกลับทั้งน้ำตา
ผมขอโทษผมโกรธพ่อมากผมโกรธที่พ่อทำให้แม่ร้องไห้ แต่ผมไม่อยากให้พ่อจากไปแบบนี้
แค่นี้พ่อก็พอใจแล้วลูกให้อภัยพ่อไหม
ครับพ่อผมให้อภัยพ่อ
พ่อค่อยๆ หลับตาลงและในที่สุดหัวใจก็หยุดเต้นไปอย่างสงบ งานศพถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายภายในศาลาวัดเล็กๆ นนท์เดินเข้าไปหน้าหีบศพ วางดอกไม้ลงเบาๆ ก่อนจะก้มกราบด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป
พ่อครับผมจะเป็นลูกที่พ่อภูมิใจ ผมจะไม่ให้ความผิดพลาดของพ่อมาทำลายความดีที่พ่อพยายามผมรักพ่อครับ
หน้าโรงเรียนอาชีวะในตัวเมือง นนท์ยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนอาชีวะ กำใบสมัครเรียนในมือแน่น
ลูกพ่อเก่งที่สุดในโลกเลยวันหนึ่งลูกจะเป็นคนที่ดีกว่าพ่อแน่ ๆ
ราวกับพ่อกำลังเอื้อมมือมาแตะแผ่นหลังลูกชายเบาๆ